สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะครับ ก็ แฟนคลับมาถ่ายรูปแล้วนะครับ วันนี้แฟนคลับมารอถ่ายรูปเพียบเลยครับท่านผู้ชม เป็นกลุ่มบ้านฮักแล้วก็มีแฟนคลับด้วยนะครับ มีแฟนคลับด้วย กลุ่มบ้านฮักนะครับ ถ่ายรูป เก็บบรรยากาศให้ชมนะฮะบรรยากาศหลังจากจบ การแสดงอยู่ที่พระประแดงอาเขตนะครับ
เออให้หมอนอิงเขาถ่ายได้เดี๋ยวให้คิวแกถึงก่อน
ช่วงนี้ก็ต่อแถวเข้าถ่ายรูปนะครับ วันนี้เป็นคนถ่าย วันนี้แทงซี่พระประแดงอาเขต
500ก็ได้ลูกสาวชาย
พระประแดงนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ แสดงอยู่ที่ออนทัวร์กรุงเทพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับ อีสานแล้วนะครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นโคราชมั้ง
ต้องงามก็ได้
โอ้มีมอบทิปด้วยนะครับ มอบทิปกันด้วย
ผ่านสุวรรณภูมินะลูก ผ่านสุวรรณภูมินะลูกบ้านแม่ สุวรรณภูมิแต่แม่ว่าเขมรจ้า อีหลีจ้า101เขมรจ้า เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาถือว่าแสดงงาม
มาแล้ว อ้าวเหลือกลุ่มบ้านฮักอีก บ้านฮักจริง
ไปบอ ขอโทษอีกขอโทษทำงานใกล้แล้วนะขอโทษกลับไปอีก
ผู้หญิงบอกบ้านฮักสิไปเมื่ออื่น จะไปโคราชนะฮะแซว แซว พรุ่งนี้กลับ
จะเขียนใบลาออกแล้วลูก
โคราชแล้ว
โอ้ยเขียนไปลางาน
ไปโคราชไม่ใช่กลับโคราช
ได้อีกลูกเสร็จหรือยังลาออกเลย
แม่เขียนไปลางาน
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย อ๋อเขาจะไปโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขาขอถ่ายตังค์เดี๋ยวค่อยหางานใหม่เอาแม่มา
เหมือนกันเขาจะเอาออกหางานใหม่
เราไปเก็บได้ที่จ้าจ้าจ้า ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
ได้ไม่เป็นไร
แถวน้องก็วังแถวใหญ่วังซุมือ
น้องน้องมึงกินอะไรเดียว เนี่ยเขาไม่ยกมือไหวไหมต้องให้เขาไหม ได้แล้วได้แล้ว
ไปสิสักลูก นั่งตั้งนานหรอกสัก
สิไปบ้องเอง
เมื่อวานก็ไม่เอากับเขาเนาะอยู่ในเต็นท์น่ะ
ยัง ไป
ไปเดี๋ยวข้างนอกอีกนิ
อ่ะพี่มอน
ได้ไม่หมดจ้า ถ่ายรูปเข้ามาเลยนะจ้าเข้ามาฝั่งนี้เลย
จะเก็บเล็กเลยเด้อจ้า
แล้ว
สิเก็บเหล็กแล้ว
เข้ามาเลยจ้า ขอเป็นครูโอ้ยหนอพี่เอกกี้มาเหยียบหอยลงหนีเลยนะเป็นจังไงคนมีครู
โอ้ยเนาะ
บอกระวังเหล็กเขาเก็บโครงแล้วครับ
โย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  ของขวัญจากไทย ไปแล้วเนี่ย ยังไม่ได้จะรูปเลยในมือนี่นะ ยังไม่ได้มีหลายรูปเลย
จริงเลยเซียว
จริงเลยเซียวอีดี
จริงเลยเซียวยังไม่ได้สักรูปเลยวันนี้ ยังไม่ได้รูปเลยสักรูปเลย
จบวิดีโอซะแล้ว บอกแล้วว่าฝ่าทายเพราะว่าเดี๋ยวน้องมาถึงไปได้บ้างหา น้องยังน้องยัง
น้องอะไรนะ
น้องยัง
น้องอะไรล่ะลูกพ่อน้องยัง
อุ๋งอิ๋ง
ฮะ
ตั้งชื่อกัน
เอาตอนนั้นคือว่าเสียวอ่อนยังก็อิงอ่อน
เขาจะว่าไว้ดีกัน เขาจะคุยกันดี ไอ้มู
ไอ้หมู
เดี๋ยวถ่ายรูปกลุ่มก่อนนะครับ
ไทยหมูมาไทยหมู
ทีมนี้จะชอบถ่ายรูปกลุ่มกันนะครับ ถ่ายกลุ่มถ่ายหมู่
โอ้ยมันคนละ
ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปกลุ่ม
ไหน เอาสีเลย บังนะกูได้สัญญากับลูกไปโคราชไปนะ ไปเช็คกันก่อนนะ
เรียบร้อยจ้า
อันนี้รวมมิตรปะเนี่ยรวมมิตรไหม
กะทินิดนึง
กะทิเดี๋ยวขอต้อง
ใส่ไข่พิเศษ
มาเดี๋ยว
โอ้เขาจะถ่ายรวมเก็บไม่หมดครับ เลนส์วายก็เก็บไม่หมด ต้องใช้วายเลยเนี่ยอันนี้ ใช้เลนส์วายเลยครับ
มารถมาขอโทษขอโทษนะ
เจ็บเลยไปสิคะ ไปสิคะเขียวอยู่ มองกล้องนะจ๊ะหนึ่งสอง แม่หน่อยก็ใส่สีนี่ได้ดิ เรียบร้อยจ้า
โอ้มันอยู่ข้างหลัง
สีม่วงเลยจ้า
เดี๋ยวน้องหน่อยเดี๋ยว
สีอะไร
ทีนี้
เดี๋ยวจะเอามาให้พี่หมอน
สีม่วงนะหมอสีม่วง
ไปถ่ายคลิปนะ
เลี้ยงแม่พ่อว่าอยู่เลี้ยงลูกวะนี่แม่
ต่อไปไม่กี่เดือนนะฮะเดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งก็จะมาเจอน้องอุ๋งอิ๋ง
ของปลอมตัวนี้ตัวแท้เพิ่นอยู่ไสล่ะตัวขาด
ไปบ่มาแล้ว
สงสัยขาดอีหลีมากบ่ได้เขาขอโทษลูกแล้วไงเขาก็บอกว่ารักลูกเหมือนเดิมไง
การได้คลิปไปแล้ว
แม่เป็นคนสั่ง แม่บอกว่า แม่แต่แค่มือนั้นแล้วกลับบ้านเลยบ่
มันจะเรา
โอ้ยเล็ดแล้ว
เซ็นเสื้อนะ เซ็นลายเซ็นที่เสื้อ
อะไรนะ แม่ ถ่ายออนไลน์ไม่ได้อ๋อ เอาแล้วแต่แล้ว ช่วยกันได้แล้วเป็นอย่างเป็นอย่างแคบว่าท่านบอกว่าโอเคแล้วเขา ไปยังแคบว่าท่านว่ากันเลย
เออพ่อบอกว่าสิไปหาหลานไม่บอกโอเคพอกันไปเรื่อยๆพอเด้อ
<laughs> เอาแล้ว
จะลืมปากนะ
ดูสิอย่าลืมของกินเด้อ
ห้ามรุดปากก็
เดี๋ยวจะไป ไปแคบเป็นวิดีโอไป
มีคนเด็กมีคนมาถ่ายรูปนะครับ เอามาเอาตรงไฟ
ในกล่องเลย
กล้องนึง
ไป เขาจะไปขึ้นรถแล้วทีนี้ <coughs> น้องจะไปขึ้นรถแล้ว ผมเดินอยู่ด้านหลังแล้วกัน <coughs> ของเยอะมาก
แม่หน่อยมี FC
เปิดแฟลชได้ปะเนี่ย
ช่วงแม่ว่ะ
เปิดแฟลชไม่ได้แล้ว มันถ่ายแล้วมันไม่สามารถเปิดแฟลชได้
โอ้เราที่จำใจ ว่าสิจับประตู
ตอนนี้กำลังเดินไปส่งน้องขึ้นรถนะครับ ผมไม่สามารถเดินเข้าใกล้ได้มากของผมเยอะ
ระวังตกใจกับเลียดออก
ขาตั้ง2อัน กล้อง2ตัวปี้ กระเป๋าโอ้ เต็มไปหมดอ้าวมาตรงนี้เริ่มมีแสงแล้วครับ ข้างในไม่มีแสง โอ้คนข้างนอกอีกเพียบเลยครับ คนรอข้างนอกเพียบเลย
อยากไปบ่
ไปนอนได้จ้ะโคราชนะบ่ได้ไปไหนนะไป บ่ได้ไหม
เจ้าดูถูกผม ปากเกี่ยวผมไปมาแล้วจะดูถูก
เนี่ยไปได้น้ำเด้อ
เจ้าใจวะ
ไปถึงคนเขาใจอยู่แล้ว
ไม่ได้ใจสุดเพชรจ้า
คนเยอะมาก bye bye แล้ว bye bye แล้ว
โอเคเจอกันที่โคราช
อยากจะก็พอเลย ขอโทษหลายๆค่ะหนาเวทีมันเวลามันจำกัด เวลาหนาเวทีมันจำกัด
พี่หมอน พี่หมอน ก็ให้ตัดคาเลยค่ะ
มันมีหลายลูกได้ไหม
ตรงนี้ภาพสวยนะชัด ที่อยู่ข้างในไม่ค่อยชัดนะมืด
แม่ต้องสวยมาเลยแหละ
จะมาบอก
สวยมาเลยเดี๋ยวแบบว่ายืนโทษ
โอ้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็ติดเฟรมเลยวะ
อาปากที่บอก
แม่เอาอ้วนเด้อพี่หมอนได้หมดเลยค่ะ ไม่ใช่แม่อ้วนเด้อ
น้องเองเดี๋ยวพี่ขอถ่ายด้วยนะ
ยังมีคนถ่ายอยู่นะเนี่ย
ไปโรงเรียน
<laughs> จะชวนพ่อๆไปโคราชนะฮะ
วันที่เก่าเขาเหล่งอยู่สวย
วันที่เกิดมาอยู่ขอนแก่นจ้า
โอ้ขอนแก่นน่าไป ขอนแก่นน่าไป
ไปเยอะครับไปเดี๋ยวออกมาไม่ยากหรอก จักโย
ยังไม่จบนะครับ
พ่อจ๋า อันนี้ของใครคะอ๋อนี่ของพ่อ
อ้าวยังมีคนมาขอถ่ายอยู่ ยังมี ตอนนี้ผมเข้าเฟรมมีกล้องอยู่เลยเนี่ย โอ้ <coughs> โหผมยืนอยู่ข้างหลังเลย
ดูประเทศหนา
จะไม่เห็นเพื่อรีบไหล
เอามาเซ็น เซ็นนะ
เอาขี้มาลิดมาขวด
เซ็นที่เสื้อเลยนะครับ ยอดมาก
หมดหรือยัง
น้องอีกไปหาแม่หน่อยแล้ว อยู่ ของคนนี้บ้าง
พ่อได้ค่าขนม พ่อได้ค่าขนมขนม
แล้วโอ้หลายกัน
มันเป็นมากกว่าขาตั้งกล้องนะ
ใช่ เป็น
นี่ขึ้นภูกระดึงไม่ต้องมีไม้เท้าเลย
นี่เป็นไม้เท้าเลยด้วย
ไม่ใช่อะไรเฮียหมูแกยืนไม่ไหวแล้ว
ยืนไม่ไหวแล้วดูดิหนัก30 โล แบกบ้าหอบฟางอยู่คนเดียว <laughs> วันนี้ตามไปไหนดีขอนแก่นดีกว่าไปขอนแก่นดีกว่า
ก็นี่ไงโคราชใกล้
โอ้พรุ่งนี้ไม่ว่างเลย
ๆวันนี้ก็อยากมีโอกาสแบบมาเดินช้อปปิ้ง
เออไปช็อปไป หนัก หนักมาก วันนี้นานด้วยนะ วันนี้นานด้วยหนัก <laughs> ไปไหนดีต่างจังหวัด
เป๋าล่างอะไร
กระเป๋ามันก็จะยุ่งยากเหมือนกันลากแต่ถ้าอย่างนี้มันก็ลากลำบากนะ แบกมันดีกว่า <coughs> กระเป๋ามันต้องแบบว่าเรียบๆ <coughs> ไปดูน้องขึ้นรถนะครับเอาอุ๋งอิ๋งขึ้นรถแล้ว <laughs> เออไป ขึ้นรถแล้ว หมอดิงคนบุญดิง ปิดไฟแล้ว ปิดไฟหนีแล้ว
3 เดือน 3 เดือนเลยลูก ใจคอนี่จะอดทนได้ถึง3 เดือนเลย
เอาขึ้นรถแล้วครับ
วัดบางเปียเด้อจ้า
วัดบางปิ้ง20นะครับ
บอวัดบางปิงแต่ว่า3 เดือนอะไรดู
ไปใส่3 เดือน
3 เดือนที่ไรออกเลยนะ
<laughs>
โอ้โห
วัดบางปิ้งนะคะวันที่20วันที่20วันที่20วัดบางปิ้งไปทุกคนนะคะอยู่ที่ราชจันนาเดี๋ยวจุด
ไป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 
21หลัง21 21ตอนนี้ระวังระยองก็บางปูหลังสองหมอก เพราะว่าระยองตอนนี้เหมือนจะยกเลิก
วันที่20
ของกำลังแก่นะ แต่บางปูน่าจะมา
โอ้วันนี้น้องอยู่กับ FC นานนะ
ปลอดภัยนะปลอดภัยปลอดภัยเด้อ
ของเต็มรถเลยตอนนี้ต้องข้ามเอา ปึ๊บ เดี๋ยวรอรถออกนะครับตามธรรมเนียม แล้วก็แยกย้าย เดี๋ยวรอรถออกกันนะครับ บันทึกไปตั้ง17 นาทีนะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งออกไปแล้วนะครับ